เติ้ลพร้อมไหม
นึงนะมันหมุนอยู่อ่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีพี่เสือค่ะ แล้วพี่ดำค่ะไม่ใช่ขอโทษนะคะ
ครับ ครับ
ตรงท่า10ตรงที่จุดเราเห็นนี่ที่อยู่ตรงนี้ค่ะตรงท่า10ของสินค้าก็เป็นเขาเรียกจุดตรวจร่วมรถน้ำมันที่จะต้องมา ส่งไปที่ฝั่งเมียนมาต้องมาที่จุดร่วมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะการทำงานของการตรวจรถ ที่จะขนส่งน้ำมันไปเป็นยังไงคะ
เขาจะมาจอดพักที่บริเวณ จุดขนส่งสินค้าที่10เพื่อจะส่งไปที่ประเทศพม่าก็จะมีหน่วยงานร่วม ในการที่จะตรวจร่วมครับ ก็จะมีด้วยกัน4หน่วยงานครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเจ้าที่ศุลกากร เจ้าหน้าที่ทางกนม.แล้วก็ตำรวจภูธรครับ
อืมค่ะ
ในการมาตรวจร่วมกันณจุดที่ท่า10ครับ
ค่ะซึ่งตั้งแต่ที่รัฐบาลมีมาตรการกดดันแล้วก็งดการส่งน้ำมันที่ไม่ให้ส่งข้ามไปนี่เห็นมีรถจอดอยู่เยอะมากอันนี้คือรถที่ตกค้าง
รถที่ตกค้างด้วยกับ รถที่ทำการโหลดน้ำมันที่คลังน้ำมันแล้วก็อยู่ระหว่างเดินทางแล้วก็เขาก็มารวมกันอยู่ตรงที่ท่า10
อืมค่ะจำนวนกี่คันคะตอนนี้
ทั้งสิ้นตอนนี้41คันครับครับ
ค่ะก็คือตั้งแต่ที่รัฐบาลสั่งในวันที่5นี่ก็ไม่มีรถส่งน้ำมันที่ข้ามไปเลย
ไม่มีเลยครับครับ
อืมค่ะอันนี้ถือว่าเราก็ให้ความร่วมมือหรือทำตามมาตรการของรัฐ
ทำตามมาตรการของรัฐครับโดยมีการกำกับดูแลของเจ้าที่รัฐครับครับเจ้าที่ศุลกากรเจ้าที่สรรพสามิต
ค่ะ
เขาก็บอกมาทันทีอยู่แล้วฮะว่าคำสั่งของรัฐบาลมาคำส่งของน้ำมันก็โดยเจ้าที่ของรัฐเขาเป็นคนตรวจบ่อย เพราะงั้นก็คือมันก็จะหยุดไปโดยปริยายก็คือตลอดไม่ได้ครับ
อืมซึ่งตรงนี้บรรดาท่าข้ามเองเราก็ให้ความร่วมมือ
ครับตามกฎ ระเบียบของเจ้าที่รัฐนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือรถน้ำมันทุกคันก็จอดรอคำสั่ง
ค่ะ
ว่าจะให้ทำทางไหนดี จะกลับไปที่คลังคืนเหรอหรือว่าให้รอดูสถานการณ์ก่อน
ค่ะ
หรือว่ายังไงเพราะว่า คำสั่งยังไม่มีอะไรชัดเจนออกมา
ซึ่งตรงนี้ในแง่ของคือว่าความเสียหายอย่างท่าข้ามเราคือไม่มีรถส่งพวกนี้มันเรามีความเสียหายอะไรไหมคะ ในแง่ทางธุรกิจ
ในแง่ของธุรกิจก็จะมีความเสียหายจะเป็นเก็บค่าบริการนะครับครับถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้ค่าบริการครับ
ค่ะแต่มองว่าตรงมาตรการตรงนี้เรากับที่รัฐทำเพื่อในเรื่องของการปราบปราม call center อะไรเนี่ยเราก็เหมือนยินดีที่ให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ยินดีให้ความร่วมมือครับ เพื่อจะได้มีความชัดเจนว่ามันมีผลกระทบทาง
อืม
call center สแกมเมอร์อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ให้เขาตัดการส่งน้ำมันออกไปแล้วก็ปฏิบัติตาม
อืม
ที่หน่วยงานรัฐ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างรถที่ขนส่งเนี่ยเขามี จริงๆมันก็ไม่รู้ว่า เขาส่งไปในลูกค้าประเภทไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ได้
ต้นส่งออกไปเราไม่รู้ได้ครับแต่โดยส่วนมากตรงพื้นที่ที่จัดส่งเป็นพื้นที่โซนเมืองครับ
อืม
เขาจะใช้ในการขนส่งใช้ในการบริโภคครับ
ค่ะ
มันไม่อยู่ในเหมือนแถบชานเมืองที่อยู่นอกเมืองออกไปไงฮะมันต้องแยกเป็นกรณีกรณีไปครับ
ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่ารถพวกนี้เขาไปส่งตามปั๊มน้ำมันที่อยู่ในเมืองเมียวดี
ใช่ครับ
อันนี้เราเองก็ จุดหนึ่งก็หลายคนก็มองว่าการตัดไปเนี่ยมันเป็นการตัดส่งไปที่เมืองสแกมเมอร์จริงหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ต้องรอให้ระยะเวลาในการพิสูจน์ว่าได้รับผลกระทบ ทางจุดไหนมากกว่ากันครับ
อืมอืม
หรือว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบไหมทางสแกมเมอร์ได้รับผลกระทบไหมเดี๋ยวระยะเวลาก็จะพิสูจน์ออกมาว่ามันจะส่งผลต่อ เขาว่าทางเศรษฐกิจ ทางจุดไหนหรือเปล่าชาวบ้านกระทบตรงไหนหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ
รอให้ระยะเวลาในการพิสูจน์กันเลยครับ
ค่ะซึ่งรถพวกนี้ก็เป็นรถบริษัทที่ถ้าอาจจะข้ามไปมันก็ต้องผ่านการตรวจสอบของทุกหน่วยของฝ่ายของรัฐไทยเนี่ยอย่างถูกต้องไม่สามารถที่จะเอารถบรรทุกขนาดนี้ข้ามส่งไปได้ใช่ไหมคะไม่มีการกรณีที่แบบกลัวหรือว่ามีการแอบลักลอบส่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะรถทุกคันนี้มันจะมีผ่านการซีลมาตั้งแต่ต้นทางครับ
อืม
แล้วก็มาถึงปลายทางก็มีขั้นตอนในการตรวจระหว่างทางอยู่แล้วฮะทั้งการชั่งน้ำหนักการตรวจซีล
อืมอืม อืม ค่ะ
การชั่งน้ำหนักของสรรพสามิตระหว่างทางก็มีและสุดท้ายมาถึงปลายทางก็ต้องมีการตรวจร่วมอีกหน่วยงานร่วมและก่อนที่จะปล่อยไปได้ก็ต้องมีเจ้าที่ของศุลกากรในการตรวจซีลอีกทีหนึ่งในการจะปล่อย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
พอลง สินค้าน้ำมันเสร็จเขาก็ต้องทำการตรวจอีก
อืม
หมดจริงไหม ฮะเขาถึงจะปล่อยรถออกไปครับ
อืม อืมโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเปรมณเสือนะคะผู้จัดการท่าสิบวันนี้มีทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะก็มาพาเรามาดูพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ทางตอนนี้ทางหน่วยชก
เดินเลยครับ
ก็ เรียกว่าก็มีการลงดูตามทุกท่าด้วยใช่ไหมคะที่ตาม
ใช่ครับ
ทางนโยบาย
ใช่ครับของทหารก็จะอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงครับตามท่าครับก็
อืม อ่าฮะ
ขั้นต้นก็ยังไม่มีการ ขนส่งน้ำมันนะครับ ตอนนี้ครับ
อืมค่ะ
ก็การลักลอบก็ไม่มีแน่นอน 100%ครับ ทาง
อืม
หน่วยเฉพาะกิจราชมนูก็คุมเข้มครับตอนนี้ครับ
ค่ะอย่างเท่าที่ตั้งแต่ที่มีมาตรการมาเราก็มา ออกตรวจ ในแต่ละจุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอะไรก็อย่างเงี้ยท่าหลักๆที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของผู้กอง
ครับ ตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ตรงท่าหกครับ จนไปถึงโซนบ้านวังแก้วครับ
ค่ะ
ก็มีอยู่หลายท่าครับท่า ขนส่งน้ำมันตอนนี้ก็มีอยู่3ท่าครับ ก็ปัจจุบันก็ให้ระงับการขนส่งครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็มาตรวจดูก็ทุกรถทุกคันที่ถูกระงับไปก็ยังจอดอยู่ที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็เราอยู่กันที่ท่า10นะคะเป็นท่าที่จะ ส่ง ในเรื่องของสินค้าข้ามไปยังฝั่งเมียนมาคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่คือรถน้ำมันที่ตกค้างนะคะหลังจากที่รัฐบาลออกมาตรการในเรื่องของการงดส่งน้ำมันไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อ แก้ไขปัญหาสำหรับ call center นะคะคุณผู้ชมเป็นการใช้ยาแรงของทางรัฐบาลอันนี้
อ๋อไปส่งท่า13ไอ้ท่า13อย่างเงี้ยเขาข้ามไปเขาก็จะต้องไปโหลดเพื่อไปส่งข้ามใช่ไหม
ก็ มีตกค้างอยู่ที่นี่ 41 คันนะคะคุณผู้ชมสำหรับรถน้ำมัน
ใช้รถลูกค้าซึ่งก็จะ แล้วแต่ว่าจะส่งไปทางไหนอีกที
อาครับ เพราะว่าผมมาตอนนั้นมาแล้วมันเปิดตรวจแล้วแต่ลงไม่ทันรถลูกค้าฝั่งนู้นเขามาเขาบอกมาลงเช้าอีกวันหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่คราวนี้คืนนั้นเขาก็ประกาศเลย
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ลง
ค่ะ อย่างนี้อย่างลูกค้าเราก็ ไม่ได้น้ำมันมันจะเสียหายทางบริษัทไหมคะ
อา ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาซื้อขายกันแล้วครับ
อ่า อ๋อซื้อขายกันแล้วดังนั้น
อาซื้อขายกันแล้ว
ก็เหลือแค่รอส่งไป
อาเราส่งอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ทางบริษัทให้เรารออยู่
อาให้เรารออยู่
ค่ะ จนกว่าที่จะเปิด
อาครับ
พี่ก็ต้อง
รอคำสั่ง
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 น่าจะคำสั่งนายกอย่างเดียวแหละ
โอเค ค่ะ
รอว่าเขาจะเปิดลงวันไหน
ผู้ว่าคำสั่งอะไรไม่ได้
อืมอืม
ถ้ามันอยู่นานเขาน่าจะแจ้งเนาะว่าเราอยู่กี่วันกี่วัน
เออเออ ตอนนี้ก็ยังรอไปก่อน
เออ รอไปก่อน
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องจอดรถทิ้งไว้ก่อน
ครับก็จอดเฝ้าอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะมีคำสั่งให้ลง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่เขา ได้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาไปดู
ขอทราบชื่อได้ไหม
อาครับ
ชื่อพี่อะ
ชื่อ
เขียน
ชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อจริงเลย
โชคชัยตาดี
แบบปกติเลยใช่ไหม
อาครับ
โชคชัยบาบีขอบคุณค่ะ ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับทางคนขับรถขนส่งน้ำมันที่ขณะนี้ต้องบอกว่าติด ยังไม่สามารถที่จะเอาข้ามไปฝั่งนั้นได้เนื่องจากมีการงดส่งน้ำมันนะคะก็จะเห็นว่ากว่า 41 คันในที่นี้ที่ยังอยู่คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องของน้ำมันเนี่ยคุณผู้ชมมันมีขั้นตอนมีกระบวนการนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าโหลด ไปฝั่งนั้นไม่ทันเนี่ยก็จะตกค้างอยู่ที่นี่แล้วก็มีการตัด ในเรื่องของการขนส่งน้ำมันเลยจึงทำให้ รถบางส่วนที่กำลังรอตรวจรอที่จะโหลดข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะ โหลดได้แล้วก็กลายว่าตกค้างอยู่นะคะตรงนี้ท่า10ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้ที่บริเวณนี้ยังเป็นจุดตรวจร่วมนะคะคุณผู้ชมที่ รถทุกๆคันเนี่ยต้องเข้ามาตรวจ ที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเป็นในเรื่องของการ ไปยังท่าอื่นๆเพื่อที่จะส่งสินค้าไปนะคะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่มารายงานเดี๋ยวอีกจุดนึงเราก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามขออนุญาตพักสัญญาณก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งนะคะสริตารุณจิตและคุณฐปณีศรีชัยรายงานค่ะ
ช่วงเช้าผมติด